ครับสวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ ในการที่จะสร้าง Truss นะครับ ด้วยคำถามนะครับ ที่ถามมาว่า ลักษณะของ Truss แบบนี้เนี่ย Prota สามารถสร้างได้ไหมนะครับ คราวนี้วิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างเดี๋ยวเราจะมาแบ่งก่อนนะครับ รูปแบบของการสร้าง ใช้เป็นสีแดงแล้วกันครับ แล้วก็เป็นชิ้นที่1เลือกเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ เลือกสีแดงขนาดเส้น เอาหนาๆเลย อันนี้นะครับเราจะให้เป็นชิ้น แบบนี้นะครับ แยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่1อันนี้ก็จะเป็น2อันนี้ก็จะเป็น3 4แล้วก็5ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นที่6นะครับ คือ Prota เนี่ยเราต้อง นำ ลักษณะของตัว library type นะครับ มาประกอบกัน ถึงจะได้เป็นลักษณะตัวที่เป็น truss แบบนี้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนการทำยังไงนะครับ อันนี้ก็อาจจะ offset ออกไปข้างละ1.50 เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเมตรหนึ่งนะครับ คราวนี้เรากลับไปที่ Prota ครับ แล้วก็ไปที่ Plan View คราวนี้ผมจะ offset นะครับ จากเส้น grid line ที่1นะครับ offset ออกไป1.50 เมตร 1,500 นะครับ ใส่ลบไปข้างหน้าด้วย กด Enter นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน grid line 3เนี่ยเราก็ offset ออกไปอีก1.50 เมตร ใส่ไป 1,500 นะครับ อย่างนี้ คราวนี้ grid line 2ก็ offset ออกไปข้างละ1เมตรนะครับ ข้างละ1เมตร ข้างละ1เมตรนะครับ อย่างนี้ คราวนี้วิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างเนี่ย เราไปที่ 3D View คราวนี้เราไปที่ตัว Steel Truss นะครับ แล้วเราก็คลิกนะครับตรงเสา Column Endpoint นะครับ แล้วก็ไปคลิก grid line ที่เราจะวางจุดแรกนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าจะมี truss นะครับหลายประมาณ 6 รูปแบบนะครับ เราจะเอา 6 รูปแบบเนี่ยมาประกอบเป็นชิ้นส่วนนะครับ โดยที่ชิ้นแรกนะครับ เราจะเลือกตัวที่เป็นตัวนี้ ไทนี้นะครับ แล้วก็ เราจะให้ลักษณะ ความสูงนะครับอยู่ที่เมตร20 truss เราสูงอยู่ที่เมตร20นะครับ อย่างนี้หัวและท้ายนะครับ รูปแบบของ truss เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ เป็นแบบนี้ สลับฟันปลานะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้ คราวนี้ เราจะไป คลิกในส่วนที่เป็นตัวนี้ delete first and last นะครับ delete first and last คราวนี้ เราจะให้ขนาดช่องละเมตรแล้วกัน 7 ช่องแบบนี้ จำนวน 7 ช่อง ช่องละเมตรนะครับ ช่องละเมตร คราวนี้เราไปกำหนดอีกนิดหนึ่งนะครับ ไปกำหนดความสูงนะครับของตัว truss นะครับ ให้ยกขึ้นไป ฝั่งด้านขวานะครับ ยกขึ้นไปอีกสัก เมตร20แล้วกัน ประมาณนี้ ยกขึ้นไปเมตร20แบบนี้ แล้วเราก็ ไปที่ตัว member นะครับ ผม drop นะครับ member เลือกเป็นเหล็กไทยนะครับ แล้วก็ top chord ก็จะเป็น เหล็ก125คูณ75คูณ32นะครับ เลือกกำลัง SM 400นะครับ แล้วก็คลิกโอเค bottom chord เลือกเป็นเหล็กไทยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นเหล็ก125คูณ32 select นะครับ แล้วก็เลือก วัสดุเป็น SM 400นะครับ คลิกโอเค แล้วก็โอเค diagonal นะครับ เลือกเป็นเหล็กไทย เลือก square นะครับ 75คูณ32 select นะครับ แล้วก็เลือก material นะครับ เป็น SM 400นะครับ SM 400 แล้วก็คลิกโอเค vertical นะครับ ก็เลือกเป็นตัวเหล็กไทย เหล็กกล่องนะครับ 75คูณ32 select นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนที่เป็นของตัว material เป็น SM 400 เช่นเดิมนะครับ คลิกโอเค เสร็จแล้วกลับไปที่ geometry ครับ เมื่อเราเลือกอย่างนี้เสร็จแล้วให้คลิกโอเค เราก็จะได้ตัวนึงละนะครับ ตัวหนึ่งละ คราวนี้ เรากลับไปดูรูปแบบ ตรงนี้เนี่ย depth ข้างล่างจะลึกกว่านิดนึงนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ plan view อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ steel truss นะครับ ไปที่ Steel Truss คลิกในส่วนที่เป็น Joint Truss นะครับ แล้วก็คลิกตรง grid line คราวนี้เราไปเปลี่ยนนิดนึงนะครับ อย่างเช่น คราวนี้หัวและท้ายอันนี้เหลือแค่1ช่องนะครับ เหลือแค่1ช่อง เหลือแค่1ช่องแล้วก็ระยะยกนะครับให้เป็นเท่ากันเมตร20อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะให้ปลายสูงขึ้นไปสัก 1,450 แล้วกัน 1,450 ประมาณนี้ แล้วเราก็ติ๊ก first and last ออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค อ๋อเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน member นิดหนึ่งนะครับ เซฟนะครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมเซฟอยู่ ไปที่ member นะครับ แล้วก็หดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ top chord bottom chord ทุกอย่างโอเค เราก็คลิกโอเคเลยครับ อย่างนี้ คราวนี้เราไปดูในส่วนที่เป็นของ 3D view เห็นไหมครับ เราได้ละถ้าดูตามรูปนะครับ slope มันเท่ากัน เราจะไปปรับนิดนึงนะครับ ปรับนิดนึง ปรับ slope นะครับ เป็นสัก 1,400 1,400 โอเค 1,400 ได้นะครับ 1,350 ประมาณนี้นะครับ 1,350 คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ กลับไปที่ Plan View นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Steel Truss นะครับ แล้วก็คลิกจากนี่นะครับ คลิกจากจุดนี้ Cancel ก่อนนะครับ ไปที่ Steel Truss นะครับ คลิกจากจุดที่ 1 แล้วก็ไปแตะนะครับ ตรง Joint Truss นะครับ อย่างนี้ แล้วก็คลิกโอเค เราไปดูใน 3D นะครับ กลับไปดู 3D เราก็จะได้ส่วนที่เป็นตัวนี้ละ ส่วนตัวนี้แล้วนะครับ คราวนี้ เราก็ไป Plan View อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ไปที่ตัว Steel Truss นะครับ แล้วก็ไปในส่วนที่เป็นของ Column Endpoint Column Endpoint แล้วเราก็ไปติ๊กส่วนที่เป็นของ Steel Truss นะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น 7 ช่อง เป็น 7 ช่องนะครับ ตัวนี้จะเท่ากันนะครับเมตร20เท่ากัน เมตร20นะครับแล้วก็ตัวนี้ ลดลงไปให้เป็น0อย่างนี้นะครับแล้วก็คลิกในส่วนที่เป็นของ first and last นะครับอย่างนี้ แล้วเราก็คลิกโอเคครับ คราวนี้เราไปดูในส่วนที่เป็นของ 3D view ปรับผิดด้านนะครับตัวนี้ก็เป็น0นะครับตัวนี้เป็นเมตรยี่ เมตรยี่นะครับอย่างนี้ คราวนี้ตัวนี้นะครับผมจะเป็น ตัวนี้มันซ้ำกันนะครับตัวกลางจะซ้ำกันเดี๋ยวเราจะไปลบนะครับ ไปที่ property นะครับแล้วก็ ไปที่ member นะครับแก้ลบส่วนที่เป็นของตัวที่3ชิ้นที่3ออกนะครับแล้วก็ delete อย่างนี้คลิกโอเค ชิ้นนี้ โอเคชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ โอเคนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับคราวนี้เรามาทำในส่วนที่เป็นของ cantilever กันนะครับ คราวนี้กลับไปที่ plan view ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปสร้างส่วนที่เป็นของตัว steel truss เช่นเดิมนะครับแล้วก็ คลิกจุดที่1คลิกจุดที่2แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกตัวที่เป็นตัวนี้ ท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลือกให้เหลือแค่1 span นะครับเลือกแค่1 span แล้วก็คลิก first and last ออกนะครับอย่างนี้ นะครับ คราวนี้เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นระดับนะครับ ตัวนี้เท่ากัน เปลี่ยนระดับให้เป็น00ก่อนแบบนี้นะครับ คราวนี้อีกด้านหนึ่งนะครับเราจะให้เหลือแค่800แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราคลิกโอเคครับ คราวนี้ไปดูใน 3D นะครับ ผิดด้านนะครับอย่างนี้เราก็แก้ไขคลิกซ้าย1ครั้งคลิกขวานะครับแล้วก็ไปที่ property แล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวนี้เป็น เมตรยี่ครับ แล้วก็นี่800ประมาณนี้ slope ได้ไหม800สัก900แล้วกัน ประมาณนี้ โอเคนะครับ น่าจะประมาณสัก850 850 โอเค ประมาณนี้ ตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกัน ผมก็ไปที่ Plan View แล้วก็ไปที่ Steel Truss แล้วก็คลิกนะครับ ในส่วนที่เป็นของตัว Column Endpoint แล้วก็คลิกวางแบบนี้ แล้วก็คลิกโอเค คราวนี้ไปดูที่ 3D เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ส่วนที่เป็นของตัว Truss เรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะไปวาง Truss อีกตัวนึงครับ เราก็แค่ Copy ไปนะครับ เลือกคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ คลิกขวา แล้วไปที่ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางแบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะ Copy นะครับ ก่อนที่เราจะ Copy เนี่ย จะมีทริคอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะประกอบโครงสร้างแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับไปเลือก Truss นะครับ อย่างนี้ แล้วก็กลับไปที่ Property นะครับ อย่าลืมนะครับ ให้เราคลิกในส่วนที่เป็นของ Model Joint Add Fix นะครับ อย่างนี้ ไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถวิเคราะห์โครงสร้างได้นะครับ มันจะขึ้นเป็น Degree of Freedom นะครับ ไปที่ Property นะครับ แล้วก็ Model Joint Fix นะครับ อย่างนี้ เซตทุกตัวนะครับ อย่างนี้ Model Joint Fix นะครับ Model Joint Fix นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เพราะว่าเราประกอบกันนะครับ คราวนี้ผมก็จะไปที่ Copy นะครับ แล้วก็คลิกจุดนะครับ แล้วก็เราก็ไปวางอย่างนี้ ตัวนี้เราก็ Copy นะครับ Joint Truss นะครับ แล้วก็ประกอบแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ Copy นะครับ ไปที่ Joint Truss แล้วก็แตะวางแบบนี้ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ Copy นะครับ ไปที่ Joint Truss แล้วก็แตะวางแบบนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไปที่ Copy นะครับ แล้วก็ Joint Truss แตะวางแบบนี้ แล้วก็ Copy Joint Truss แตะวางแบบนี้ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ ก็ถัดมานะครับ เราลองสร้างในส่วนที่เป็นของตัว Sub Truss กันบ้างนะครับ คราวนี้ผมก็ไปตัวที่เป็น Steel Truss เช่นเดิมนะครับ คลิกตรงตัว Truss Joint นะครับ แล้วก็คลิกอีกฝั่งหนึ่ง คราวนี้ผมเลือกตัวที่เป็นตัวตรงนะครับ แล้วก็เลือกความสูงนะครับ 1,350 นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เลือก 6 ช่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เลือกเหล็กนะครับ อย่างนี้ นะครับ เราก็ไปเลือกที่เป็น ไปในส่วนที่เป็นโปรเจกต์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเคยเลือกเหล็กไว้แล้ว อย่างเช่นผมเลือกตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมก็คลิกโอเค ไปที่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็เลือกเหล็ก 125 แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็ diagonal นะครับ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ แล้วก็เลือกเหล็ก square แล้วก็คลิกโอเค แบบนี้นะครับ ไปที่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็เลือกเหล็ก square แล้วก็คลิกโอเค แบบนี้ แล้วผมก็ไปลบในส่วนของ geometry นะครับ first and last นะครับ ตัวต้นกับตัวท้ายแบบนี้ แล้วผมก็คลิกโอเค คราวนี้เมื่อผมวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะตกอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เราคลิก move นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ไปที่คำว่า joint truss นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็กด escape แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ไปที่ตัว steel truss นะครับ แล้วก็คลิกตรง truss joint ที่ 1 แล้วก็ truss joint ที่ 2 เปลี่ยนความสูงนะครับ เป็นเมตร20แบบนี้นะครับ เปลี่ยนความสูงเป็นเมตร20แบบนี้ หน้าต่างยังเท่าเดิมนะครับ ผมก็คลิกโอเคแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ผมก็คลิกวางแบบนี้ นะครับ โอเค คราวนี้เราก็ได้ในส่วนที่เป็นของตัว Sub Truss แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะซอยเพิ่มนะครับ เราแค่ เอาตัว Sub Truss เนี่ยครับไป copy นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมก็ copy นะครับ แล้วก็ไปแตะตรง truss joint แล้วก็มาวางแบบนี้ แล้วก็อาจจะมาวาง ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ปิดนะครับ กด delete นะครับ ตัวนี้ copy นะครับ truss joint แล้วก็มาวางแบบนี้ เราก็จะได้ตัวที่เป็น sub truss นะครับ คราวนี้ เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ building นะครับ แล้วก็เซตค่าต่างๆ เสร็จแล้วก็ analysis นะครับ start analyze ก็เป็นอันว่าจบในการสร้างรูปแบบของ truss ทริคนิดนึงก็คือแค่ไปติ๊กในส่วนที่เป็นของตัว truss joint นะครับ ให้เป็น fix นะครับ ประมาณอย่างนั้น วิเคราะห์โครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ คลิกโอเค แล้วก็ close ปิดนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูในส่วนที่เป็นของตัว Model Analysis ค่าการแอ่นตัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไปที่ result นะครับ displacement ประมาณอย่างนี้นะครับ ทางแกน Z นะครับ ก็เป็นนั้นว่าเป็นลักษณะของการเซตในส่วนที่เป็นของ truss นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ